เดี๋ยว เออ
เหมียวถอยอุ้ย เหมียวมังกล้อง มานี่เร็วเหมียวเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเหมียว เอ้ยอย่าบังโลภใจเย็นใจเย็น เอาเหมียวเหมียวอ่ะเหมียวเห็นเอาดิ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
เหมียว เหมียวเห็นเลย สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมพังพลอยอีกเช่นเคยนะครับนี่ ครับผม อ้าว เดี๋ยวผมเออตาถือไปป้อนเขาเลยก็ได้ครับ นี่ครับมื้อนี้ก็ได้มันแก้วกับข้าวโพดนะครับแต่มันแก้วจะเหลือไว้ให้ตาเรา เอาให้ทยอยให้นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับด้านหลัง นะครับ แต่มื้อนี้ก็จะมาป้อนไอ้ข้าวโพดเขาก่อนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณไอ้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนความเป็นอยู่ให้กับพังพลอยและก็ทุกเชือกที่ผมแวะเวียนเข้าไปหานะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่นะครับ มาหาเขาก็ต้องมีของมาฝากนะครับเพราะว่า
คนเลยเหรอ
ครับเคยเขามาหาเขานะครับดู <laughs> โวยวายแล้ว โวยวายแล้วครับเดี๋ยวใจเย็น <laughs> ใจเย็นลูกพี่ นะครับเขามากอะ ต้องแน่แน่แน่
เอ๊ะ
เออ อืม โอเคเดี๋ยวขอตั้งกล้องป้อนเขาก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องรู้สึกว่าจะโมโหหิวแล้ว ใจร่มๆ
เอ๊ะ
เเดี๋ยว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 โดนแสเลย เสียงมาเสียงมา อ๋อ
เดี๋ยว เออ
เหมียวถอยอุ้ย เหมียวมังกล้อง มานี่เร็วเหมียวเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเหมียว เอ้ยอย่าบังโลภใจเย็นใจเย็น เอาเหมียวเหมียวอ่ะเหมียวเห็นเอาดิเออเอาดิ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เออเห็นเลย เอ้ยเหมียว เหมียวเห็นเลย โอ้ยใจเย็นอย่าบังโลภ นี่ของเหมียว
กินไหมเหมียว
เออเหมียวกินเลยนั่น
กินไหมเหมียว กินไหมเหมียว
<laughs> เห็นเลย
กินไหมเหมียว กินไหมเหมียว
เคยให้อาหารเขาด้วยครับ รอมือของสมก่อนเดี๋ยวให้
เห็นบ่นั่น
เห็นอยู่ครับ เสียงมาเสียงมา เสียง
อืม
ติดปากเลย นี่เก็บกินเลยนู่นหล่นเต็มอยู่ อืม
อุ้ยบอกเลยเอ้ย อุ้ยบอกเลย
ตัวใดเนาะ เขาขับบอกตัวใด
พอ ยักบริษัทเนาะ มันมี
อย่ามักโลภหลายมักโลภหลายมักโลภหลาย
เออ กินมาทันเลยเนาะ
<laughs> เจ้าละสามมักโลภแล้ว แต่กินเว้ยใจเย็น
กินแล้วมันมีลมเลย
แมนอยู่
เออ รุ่นจน
ประมาณจ่อย
ประมาณจ่อย
เก็บว้าหนุนเต็มอยู่เต็มพื้นอยู่นู่นเก็บมาก่อน
เนาะ
เออ เก็บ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  เห็นหลายมักโลภ อ่ะเก็บก่อนกินก่อนเกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อน แต่กินอยู่
แน่เลยจะจะแม่แล้วโน่นเอาเลยยะจะแม่ ออกขี้เหมือนกันเลยฮะเนี่ย
มักโลภอีหลีตา
อืม ยัดไว้นั่นเลยยัดไว้นั่นเลยนะเอาไว้เผา
เสียงมาเสียงมา เสียง เสียง
อืม
เจ้าเล่ห์ครับ
อืม
เออ อ่าไปหมดเลยอ่ะ
อืม มีเบื้องตรงนี้อีก พวกกล้อง
<laughs> ไอ้เมียวเมียวนี่เมียวนี่ไอ้ตัวอยากออกกล้องนักนี่มาบังกล้องคนเดียว เนี่ยครับมื้อนี้ก็แวะเวียนมา
เอ
เลี้ยง้
ยอร่อยนะ
อาหารเขาเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ลมแห้งแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า ช่วงนี้ เริ่มมี
อากาศก็หนาวด้วยหนาวไปเรื่อย
ครับ เริ่มลมแล้วอากาศเริ่มเปลี่ยนจะได้ก็ฝาก
ไปทุกวันเลยอากาศนี่หนาวแน่ ร้อนแน่
แม่นครับ ก็เลยเฮ็ดให้อากาศเปลี่ยนเป็นไข้กันได้ง่าย
อืม
จะได้ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ช่วงนี้ยิ่งโรคระบาด
ได้
หลายนะครับ มันแก้วก็เหลืออยู่นะครับแต่บ่ได้ป้อนเขาเพราะว่าให้ตาเราไว้ ป้อน
ตอนเช้านี่
อืมเช้าแน่แลงแน่เดี๋ยวก็แบ่งให้โต๊ะพุ่นแน่เนาะ
อืม
ไอ้ตัวน้อยไอ้นู่นๆนู่นนะครับ วายุพูนฟังพูน จงไว้ให้เขาบ้างนะครับ
ให้กันกิน
แม่นอยู่ กิน
คนละนิดละหน่อยไป
คนละนิดคนละหน่อย แน่ฮะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ฮะ อีอีเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเนาะ ไปแล้วเด้อ
ของหมดก็เริ่มออกอาการ <laughs> ตาไปเอามันแก้วให้เขาเบิ่งครับสักหน่วยสองหน่วย <laughs> เดี๋ยวเหลืองดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึกแฉะเห็นบ่น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถึกแฉะ เอ๊ะ นี่แหละครับกะได้มาเลี้ยงอาหารเขา เหมือนเดิมนะครับถึงสิบ่ท้องก็บ่เป็นหยังนะครับพ่อพี่น้องเพราะว่าผมเคยเลี้ยงเขาประจำนะครับเพราะว่า เขามาแล้วบางครั้ง มันแบบจะไดล่ะคือแบบสงสารเขานะครับเพราะว่าเขาเคยได้กินจากเรานะครับ ผมก็ให้เขาประจำ หลายเดือนแล้วล่ะถ้าไปติดตามผมตลอดนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณซับใหม่ๆด้วยที่เขามา เยี่ยมมารับชมนะครับเขามาแล้วก็กดกระดิ่งให้นำแน่นะครับเพื่อบ่พลาดการติดต่อนะครับ เวลาผมโพสต์เวลา อัพคลิปลงไปนะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ถึกแสตาเด้บอกยากถึกแสตาเด้ เออให้ไปถุงมายังไงบ่อิ่มอยู่บ่ เก็บกินบ้างเก็บกินบ้างอ่า <laughs> อ่าเก็บกินบ้าง นี่ปล่อยเขาเก็บกินบ้างครับ เดี๋ยวเขาก็เก็บกินหมดนะครับบ่แม่นว่าบ่บ่กินนะครับ พังพลอยพังพลอยหางกุด เหมียวนี่ก็วุ่นวายเหลือเกินเหมียวนี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเบิ่งทั่ว ให้กิน เติบหนึ่งแม่งแล้ว นี่เอาละเอาละชึบชึบชิวชิว ชิว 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 เหมียวตกใจเลยเหมียวนู่นเหมียวตกใจเลยนู่นเลย แตกได้พ่อยพ่อยหัวแตกย้อนได้ฟังพ่อยหัวแตกย้อนได้ครับ หัวแตกย้อนได้ครับ โมโหหิวโมโหหิวเดี๋ยวว่าปอดเลยเดี๋ยวว่าปอดเลยมือหลังนี่ เออ ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวบ่ได้กินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามันแก้วให้เขาสักนิดนึงนะครับนี่มันแก้วก็มีอยู่นะครับแต่ก็บ่อยากไอ้นี่เขาปานใดเพราะว่า ให้กินหลายกะอันนี้นะครับ
ร้อย แล้ว บ่ได้ลืม
ตาเราเอามาให้ เปลือกเปลือก เก็บกินเลยเก็บกินเลยอ่า โอ้ลมแห้งเลย ถึงใจครับ พอหมดปั๊บอะไร อ้าวอ้าว เฮ้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ถึกแส่ได้ถึกแส่ได้กินบอนี่กินบอนี่ หวัดดีสวยหวัดดีสวย เสียงมา เออ พอมีอาหารปั๊บ อะไรก็ยอมยอมเลยหมด <laughs> ใจเย็นใจเย็น โอ้มักโลไปเลยถึงไอ้นั่นเลย อือ โดนใจไป มันแก้วของโปรด ของแซ่บ ของกรอบ
เอ๊ะ
อยู่สิวเป็นเลยมือนี้ ร่นร่นเผลอหน่อยเดียวหาอะไรจับ ไอ้นี่เวียง แมนครับ โอเคนี่แหละครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็มาเลี้ยงอาหารพังพลอยอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> เสียวหลังเสียวหลังเพราะว่าเวียงแม่นเหลือเกินนะครับ มื้อนี้ก็ได้ข้าวโพดกับมันแก้วมาให้เขานะครับ ก็ถือว่า เลี้ยงระดับหนึ่งเอาไว้อีกระดับหนึ่งให้เขากิน พรุ่งนี้บ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องนู่นก็เหลือไว้ถุงหนึ่งเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนความเป็นอยู่ให้ครับทุกๆเชือกที่ผมแวะเวียนเขาไปหานะครับ เดี๋ยวทริปหน้าสิพาไปทางใดต้องรอรับชมกันนะครับแต่มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกับพังพลอยนะครับนู่น เริ่มค่ำแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องโอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ